พี่น้องเราอยู่ฝั่งโน้นนะครับไม่ครับมาฝั่งนี้หน่อยครับ พี่น้อง ขอคนเราคืนด้วยได้ไหมครับ ดังนั้นพี่น้องที่ถูกควบคุมตัวไม่มีอะไรนะพี่น้องเรากำลังประสานงานกันอยู่ ดังนั้นพี่น้องไม่มุงไม่เดินไม่ยืนนะพี่น้องก็นั่งลงก็ พี่น้องนั่งลงนะพี่น้องก็ นั่งลงนี่ก็ไม่เข้าใจกันนิดหน่อยนิดเดียวเองนะครับก็เป็นเรื่อง ปกตินะพี่น้อง ให้พี่น้องตระหนักนะครับว่าเรามา
ร้องเพลงให้พี่ๆตำรวจฟัง
อ้าวลองเลย
ลิเกไหมลิเกไหม
เดี๋ยวค่อยโบเดี๋ยวค่อยโบ เฮ้ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนิดาไม่มีนามสกุล อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1โรงเรียนสมเมพิทยาคม จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ หนูเกิดที่บ้านแม่ละมา จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ หนูเกิดได้ไม่ถึงปี พ่อหนูก็เสียชีวิต อีกอย่างแม่หนูและครอบครัวเป็นคนที่ไม่มีสัญชาติไทย และแม่ได้แต่งงานใหม่กับคนทุ่งพร้าว ตอนนี้หนูไม่ได้อยู่กับพ่อและแม่ หนูได้มา อาศัยอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเครือข่ายเด็กและชุมชน เพราะว่าหนูไม่มีสัญชาติไทย ถึงแม้ว่าหนูจะไม่มีสัญชาติไทย หนูจะต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อจะได้สัญชาติไทย ทุกวันนี้ยังมีเด็กอีกหลายคนที่ลำบากมากกว่าหนู หนูจึงมีกำลังใจที่จะต่อสู้เพื่อคำว่าสัญชาติไทยและคนไทยค่ะ หนูดีใจค่ะที่ได้เกิดในประเทศไทย ถึงแม้จะไม่มีสัญชาติไทย สักวันหนูคิดว่าหนูจะทำเพื่อคำว่าสัญชาติไทยให้มาเป็นของหนู และครอบครัวและเพื่อนๆในชุมชนค่ะ ตั้งแต่หนูจำความได้ในการปกครองของรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะ จะไม่มีผู้หญิงท่านไหนมาค่ะ มีปีแรกที่หนู รู้ว่ามีท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ